คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน อี พี ที่สิบ กับแนวทางเลขเด็ดของบารมีพญาครุฑ คุณหญิงงามใจ มะยมแดงนำโชค และแนวทางเพิ่มเติมเลขชุดล่างของแอดคมสัน แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยกับแนวทางเพิ่มเติมของแอดคมสัน ก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ลงแนวทางเลขชุดบนไปแล้วใน อี พี ที่หกนะคะ ก็มาทบทวนแนวทางชุดบนกันก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อว่าใครจะลืม ซึ่งเลขชุดบนให้วิ่งหนึ่ง สองตัวบนมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก กับ หนึ่งสาม สามตัวบน สองหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งหก กับ แปดหนึ่งหก สองตัวจะให้เน้นเลข หนึ่งเจ็ด นะคะ สำหรับสามตัวจะเน้นเลข สองหนึ่งเจ็ด กับ สองเจ็ดหนึ่ง และแนวทางเพิ่มเติมเลขชุดล่าง งวด สอง พฤษภาคม แอดคมสัน สองตัวล่างมีเลข แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด ศูนย์สอง สองห้า กับ สามห้า ตัวเน้นก็จะเน้นเลข แปดสอง กับ แปดห้า นะ ซึ่งแนวทางเลขชุดล่างของแอดคมสันก็จะมีตัวเลขที่ชนกับแนวทางชุดล่างของเสือคิม คือเลข สองห้า กับ สามห้า ค่ะ สำหรับตัวเลขที่ชนกับแนวทางเลขชุดล่างของอาจารย์บุญรอดพารวย ก็จะมีเลข แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด กับ สามห้า และถ้าเทียบแนวทางเลขล่างของทั้งสามสำนัก ก็จะมีตัวเลขที่ตรงกันเลยก็คือเลข สามห้าห้าสาม นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ชนกันเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าเขาแม่นกันทั้งสามสำนักเลยก็มีโอกาสจะมาตัวนี้ แต่ว่าอะไรก็ไม่แน่นอน บางทีอาจจะหลุดทั้งสามสำนักเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นดูกันไปขำๆนะคะ มาดูกันว่าเลขของแอดคมสัน งวดนี้จะมาเป็นครั้งที่สี่ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับแนวทางของมะยมแดงนำโชค สิบหก เมษายน งวดที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะ ไม่แน่ว่าเลขของมะยมแดงนำโชค อาจจะมาในงวดนี้ก็ได้ค่ะ มาลุ้นกันต่องวด สอง พฤษภาคม มะยมแดงนำโชค ให้วิ่ง เจ็ด กับ เก้า ฟันเด่นเน้นเลข เก้า สอง ตัวให้ หนึ่งเก้า สองเก้า กับ ห้าเก้า ชอบมากที่สุดเลข หกเก้า นะคะ สำหรับเลข สาม ตัว มีเลข เก้าหกเก้า หนึ่งหกเก้า กับ สี่หกเก้า มะยมแดงนำโชคก็น่าจะมองว่าเลข เก้า น่าจะไหลต่อมางวดนี้ได้อยู่นะ ซึ่งก็มองตรงกันกับอีกหลายๆสำนักที่ให้เด่น เก้า มาเหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งเลข หนึ่งเก้า ห้าเก้า กับ หกเก้า ก็จะไปตรงกันกับแนวทางของแอสตางค์ สำหรับเลข หนึ่งเก้า สองเก้า กับ ห้าเก้า ก็จะชนกันกับแอดวิษณุนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของมะยมแดงนำโชค จะนำโชคในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของบารมีพญาครุฑงวดที่ผ่านมา สิบหก เมษายน ก็กลับมาทำผลงานเข้า เจ็ดเก้า เลข เจ็ดเก้า ก็มาล่างตรงเป๊ะเลยค่ะ แนวทางของบารมีพญาครุฑก่อนที่จะหลุดมาหลายงวดก็เคยเข้ายาวๆประมาณ ห้า งวดเลยนะคะ บางทีเลขของพญาครุฑอาจจะกลับมาเข้ายาวๆเหมือนที่เคยผ่านมาก็ได้ค่ะ มาลุ้นกันต่อในงวด สอง พฤษภาคม เลขเด็ดบารมีพญาครุฑ ให้ สาม ตัว สองแปดหนึ่ง กับ สามหกเจ็ด สอง ตัวจะมีเลข แปดหนึ่ง แปดสอง หกเจ็ด กับ หกแปด ให้กัน หกสาม ไว้ด้วยค่ะ ซึ่งเลข แปดหนึ่ง กับ แปดสอง ก็จะไปตรงกันกับเลขของอาจารย์บุญรอดพารวย หกเจ็ด ก็จะชนกันกับแอดประกอบ และก็อาจารย์กฤษดา และเลข หกสาม ก็ตรงกันกับเจตัวน้อย เอตทัศคะ และอาจารย์เหนือใหญ่นะคะ หกสาม ก็สวยเหมือนกันนะ มาลุ้นกันว่าเลขของบารมีพญาครุฑจะเข้าอีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปปิดท้ายกันกับแนวทางของคุณหญิงงามใจ งวดที่แล้ว สิบหก เมษายน เลขของคุณหญิงงามใจ ชุดที่สองก็เข้าแค่เพียงเลขวิ่ง เลขเก้านะคะ แต่สำหรับชุดที่หนึ่ง มาทั้งเลขวิ่งเลขเก้า เลขสองตัวเจ็ดเก้าก็มาล่างตรงเป๊ะ เลขแปดเก้าเข้าบนฟ้า และก็แตกสามตัว ห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า เข้าเป็นตัวกลับนะคะ ชุดที่หนึ่งนั้นกวดเรียบทั้งบนฟ้าและลงล่าง เข้าทั้งสามตัวและสองตัวเลยค่ะ และหากย้อนไปดูสถิติทั้งเจ็ดงวดที่ผ่านมา จะเห็นว่าเลขทั้งสองชุดเข้าบ่อยสูสีกันเลยนะคะ ซึ่งเลขวิ่งเข้าทุกงวดเลยค่ะ แต่สำหรับเลขสองตัวจะเข้าทั้งหมดหกงวด บางงวดเข้าชุดใดชุดหนึ่ง แต่ว่าในบางงวดก็เข้าทั้งสองชุดเลยนะคะ ใครจะตามสำนักนี้ก็ต้องดูให้ครบทั้งสองชุดด้วยนะ และงวด สอง พฤษภาคม เลขรัฐบาลคุณหญิงงามใจก็ให้ชุดที่หนึ่งมาแล้วค่ะ ชุดที่สองก็รอกันไปก่อนนะ เลขชุดที่หนึ่งให้วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง สองตัวมีเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด กับหนึ่งเก้า และเลขเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สามสาม กับสี่สี่ สามตัวมีเลขสามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด กับสามหนึ่งเก้า สามตัวให้เน้นเลขสามหนึ่งเก้าเม็ดเดียว สองตัวเน้นเม็ดเดียวเลขหนึ่งเก้านะคะ ถ้ามองเด่นไปทางเลขหนึ่งก็จะมีไปตรงกันกับเลขชุดบนของแอดคมสันที่ชนกันเลขหนึ่งสอง หนึ่งหก กับหนึ่งเจ็ด แต่ถ้ามองหลักหนึ่งที่มาเด่นมาแรงก็จะเป็นเลขหนึ่งเก้า ซึ่งหนึ่งเก้าก็จะไปชนกันกับเลขของแม่ใบบุญ แอดไทเกอร์ แอดสตางค์ เลขของแอดวิษณุ พี่หมื่น ฝันเป็นจริง และก็ตรงกันกับมะยมแดงนำโชคด้วยค่ะ สำหรับเลขสามหนึ่งหก กับสามหนึ่งเก้า ก็จะไปตรงกับเลขสามตัวของแอดเสรี ที่เป็นตัวเน้นของแอดเสรีเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของคุณหญิงงามใจจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ช่วงนี้หลายๆสำนักก็เริ่มปล่อยแนวทางออกมาให้เราได้เก็บกันแล้วนะ ซึ่งแอดมินก็ทยอยทำคลิปให้อยู่นะ แต่ว่าแต่ละคลิปค่อนข้างจะใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยค่ะ ไม่นับรวมกับที่ต้องไปค้นหาและรวบรวมแนวทางมานะ แต่ไม่ว่ายังไงก็จะเร่งลงคลิปให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดี รวยรวยรวยค่ะ